สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพบพ้อครับช่องลาบยโสซิ่งอีกแล้วครับผมมื้อนี้มี FC มาจากสวีเดนเพิ่นอยากกินเกือกตมเพิ่นว่านี่เกือกตมก้อยเสือซอยจุ นมย่างว่าสัตว์เพิ่นว่าเพิ่งก็มาจาก ลงเครื่องมานะครับผม นี่ที่ อันนี้จะมีตับครับผมโคโลเคเลไปเลยนะครับเนาะ จัดบ่ได้ก็ต้องจัดว่าสั่น <laughs> ว่ามีสวยให้เรียก นะครับ ก็กวักเผาเสือมันกรอบเนาะครับได้หน่อยนึง นะครับ ซอยดังโคกๆเลยแล้วครับผม ยำเลียเตะเขาโกปั๊บเลยเด้เนี่ย นะครับผมโคโลเคเลเนาะครับเนาะ เป็นลูกเต๋าไปเลย ครับผม เนี่ยใส่ค่ากันไปครับผม นี่ โคโลเคเลคือจังว่าแหละ นะครับ นี่ มาครับ ลง ถ้วยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยเขาก็ขี่เอาตัว น้ำจิ้ม โรยลาบไปเลยนะครับเนาะ นี่ หน้าตาก็ขี่ประมาณนี้ครับผมนี่โรย นี่ เพิ่นเกือกตมนะครับเนาะ วัวน้อยเกือกตม ตามด้วยครับผมของหวาน มาครับมา นี่ของหวานโรยหนานะครับ ไปหาเพิ่นไปหาเพิ่น ไอ้ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อ
ได้ครับได้
ถือ ครับพากันมาใส่หน่อยเนาะ
มาใส่บอกเพิ่น
เออ
มาแต่สวีเดน
นี่ดีๆนะ
มาแต่สวีเดนครับ
แต่สวีเดน
แม่น
โอ้อยากมาลองมาชิมเบิ่งกันบ่
แม่นติดตามมาโดนแล้ว
สงสัย สงสัยเห็นในโทรศัพท์มั้ย
แม่นเห็นแต่ติดตาม
อยากมาชิมเกือกตมว่าซั่น
เมืองโดนแล้ว
หมุนทายวนอ้อม เบิ่งเมนู
FC ครับ
FC ครับขอบคุณหลายๆครับอ้ายเอ้ยนี่แหละนั่ง มาซิมมาเบิ่งกับประมาณนี้แหละ
ครับ
ร้านลาบ
มาเช้านี่ย่านคนหลายกันยังมาก็เลยมายางมาจอด
มื้อนี้ใครเนี่ยว่างๆเนี่ยดีละไปเรื่อย
ครับ
ผ่านมาตุ่มๆมันสิบ่ได้มีเวลาจังซี่ดอก
มื้อเช้า6 โมงนี่อุ่นๆอยู่นี่
แม่นแม่นแม่น จังไดก็แซ่บๆนะครับผม
แซ่บๆ
โอเคครับผมติดตามนำโซเชียลได้ครับเด้อเดี๋ยวสิลงให้เบิ่ง
ครับ ครับ
ครับครับ